ก่อนอื่นเลยครับถอดกรองโซล่าเก่าออกมานะครับผมนี่ครับเปลี่ยนลูกใหม่ไปเลยนะครับผมกรองโซล่าเก่าค่อนข้างดำนะฮะ ขั้นตอนต่อมานะฮะก็เป่ากรองนะครับไล่ฝุ่นในห้องเครื่องนะครับผม นี่ถอดมาเลยครับถอดมาเลยถอดมาเลยนะครับ ระหว่างนั้นนะครับน้องไอก็เนี่ยครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับแล้วก็ถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับนะครับเปลี่ยนทุกรอบนะครับหมื่นกิโลนะครับนี่ครับกรองน้ำมันเครื่องใหม่นะครับผมเป็นผ้านะตัว หนึ่งจุดเก้า จะเป็นผ้านะครับผม นี่นะครับ ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับผม ใส่อันใหม่เข้าไปนะแล้วก็ขันพอตึงมือนะ แล้วก็ขันปิดก้นแท้งแล้วก็เนี่ยครับมาเติมน้ำมันใหม่นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นวาโวลีนสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยก็สตาร์ทวอร์มเครื่องดูนะครับผมแล้วก็เช็ค